ไมค์ ภัทรเดชพูดชัดกลางเวทีหลังหลายคนเป็นห่วงโผล่ออกรายการข้ามช่อง เรียกได้ว่าทำเอาเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อทางด้านพระเอกดัง ไมค์ ภัทรเดชโผล่เซอร์ไพรส์ร้องเพลงรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงโดยมีทางด้านนักแสดงสาวแพรวานิชาพัฒน์เป็นนักร้องหน้ากำแพงโดยทั้งคู่เคยเจอกันเมื่อ 15 ปีที่แล้วตั้งแต่ตอนอยู่ที่จอขอนแก่น ซึ่งการมาออกในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงของไมค์ ภัทรเดชในวันนี้ก็ทำหลายๆคนกังวลว่าจะโดนร่อนจดหมายหลังจากมาออกรายการข้ามช่องเหมือนกับพระเอกคนก่อนอย่างโก้วศินทร์อีกหรือไม่เพราะทางด้านไมค์ ภัทรเดชเพิ่งเซ็นต่อสัญญากับช่องไปก่อนหน้านี้ไม่นาน โดยงานนี้ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงไมค์ ภัทรเดชได้กล่าวว่าตอนแรกก็กังวลว่าจะผิดกฎหมายมาได้หรอ แต่ Workpoint ก็บอกว่ามาได้มาเลยเดี๋ยวรับผิดชอบชีวิตเองวันนี้ผมมาในฐานะศิลปินครับเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตกับค่ายโซเมดซาวของเตโร่มิวสิกครับซึ่งการมาที่นี้เลยมาในฐานะศิลปินไม่ใช่ในฐานะนักแสดงซึ่งทางด้านแพรวานิชาพัฒน์เองก็บอกว่าตกใจอยู่พอกำแพงเปิดมาเพราะไม่คิดว่าพี่ไม้จะมาได้เหมือนกันก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอพี่ไม้อีกครั้ง